สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวแนวทางเลขเด็ดงวด 1 ตุลาคม 2563 กับเลขเด็ดคำชะโนด เลขเจ้าพ่อปากแดง และเลขอาจารย์หนู
ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ
สำหรับคนชอบหวยทุกท่านเรียกได้ว่าผ่านพ้นการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไปไม่กี่วัน คอหวยก็มองหาเลขงวดใหม่กันแล้ว แนวทางเลขเด็ดงวดนี้ 1 ตุลาคม 2563 มาแล้ว เรามาเริ่มกันที่ แนวทางเลขเด็ดคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธ ซึ่งให้มาทั้งชุดเลข 3 ตัวและชุดเลข 2 ตัวบนล่าง เลขเด็ดคำชะโนดงวด 1 ตุลาคม 2563 งวดนี้ให้ชุดเลข 3 ตัวได้แก่ 6 5 1 ชุดเลข 2 ตัวได้แก่ 1 6 ผลงานงวดที่ผ่านมา 16 กันยายน 2563 83 เข้าบนตรงๆนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขเจ้าพ่อปากแดงนะครับ เลขเจ้าพ่อปากแดงงวด 1 ตุลาคม 2563 งวดนี้ให้เลขเด่น 2 จับเข้าคู่เลข 3 ตัวได้แก่ 395 359 953 935 539 593 เลขเด่น 5 จับเข้าคู่เลข 3 ตัวและ 2 ตัวได้แก่ 6 5 2 6 2 5 5 2 6 5 6 2 2 6 5 2 5 6 5 2 2 5 5 4 4 5 5 9 9 5 เลขรอง 3 จับเข้าคู่เลข 3 ตัวและ 2 ตัวได้แก่ 2 1 3 2 3 1 1 3 2 1 2 3 3 2 1 3 1 2 3 1 1 3 3 5 5 3 3 8 8 3 ถ้าชอบก็ซื้อตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาต่อกันที่แนวทางสุดท้ายในคลิปนี้ แนวทางจากเลขอาจารย์หนูครับ เลขอาจารย์หนูงวด 1 ตุลาคม 2563 งวดนี้ให้เลขเด่นบน 2 8 เด่นล่าง 5 6 เลขมงคล 2 บน จัดชุดเลข 3 ตัวได้แก่ 720 521 923 426 480 981 483 586 728 ชุดเลข 2 ตัวบน 20 21 23 26 80 81 82 86 28 เลขมงคล 5 ล่าง จัดชุดเลข 2 ตัวได้แก่ 52 54 56 58 62 64 66 68 59 ผลงานงวดที่แล้ว 16 กันยายน 2563 เข้าตัวกลับ 75 ออก 57 นะครับ ในงวดนี้จะมีเลขไหนของสำนักไหนตรงกับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้าง ต้องรอลุ้นวันออกรางวัลนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ดคำชะโนด โดยทีมงานตรังคำชะโนด เลขเจ้าพ่อปากแดง และเลขอาจารย์หนู ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ